Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher จุนมารายงานตัวค่ะ Long time no see, how are you? เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีกันหรือเปล่า ถึงแม้ว่าโรงเรียนของเราจะหยุดนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็จะไม่ได้หยุดเรียนรู้ และในวันนี้นะคะ Teacher ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากพวกเราจะเป็นความรู้เกี่ยวกับการใช้ Verb to be นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงว่า Verb to be นะคะ เด็กๆก็จะงง แต่ถ้า Teacher พูดว่า is am แล้วก็ are เด็กๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ซึ่งในวันนี้จะมาสอนหลักการใช้ is am are อย่างง่ายนะคะ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของ present form นะคะ ซึ่ง present form ก็คือรูปของปัจจุบันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า is am are นะคะ เมื่อประธานเป็น he she it นะคะ is am are ก็จะใช้คู่กับ is นะคะ เมื่อประธานเป็น I is เราก็จะใช้กับ am นะคะ ซึ่ง am นะคะใช้คู่ได้กับตัวเดียวก็คือ I เท่านั้นนะคะ ต่อไป you we they ก็จะใช้กับ are นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า is am are เราใช้กับประโยคใดได้บ้างในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ is am are ในประโยคบอกเล่านะคะ หรือ positive นะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ ก็จะมีโครงสร้างประโยคว่านะคะ เป็น structure นะคะ หรือโครงสร้างที่ว่า subject ตามด้วย verb to be นะคะ ตามด้วย object นะคะ ก็จะเป็นประธานบวก is am are บวกกับกรรมหรือส่วนขยายของประโยคนะคะ ทีนี้ส่วนที่สองนะคะ ใช้กับประโยคปฏิเสธหรือ negative ซึ่งจะมี not เข้ามา not ที่แปลว่าไม่นะคะ ก็จะมี subject ตามด้วย verb to be ตามด้วย not นะคะ แล้วก็ตามด้วย object นะคะ ประโยคที่สามนะคะ verb to be ใช้กับประโยคคำถามนะคะ หรือ interrogative นะคะ ซึ่งเมื่อเราใช้ verb to be มาเป็นคำถามนะคะ verb to be ก็จะมาอยู่ข้างหน้านะคะ is am are ก็จะมาอยู่หน้าตามด้วย subject ตามด้วย object นะคะ ซึ่งเป็นประโยคคำถาม ถ้าประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย is am are คำตอบของเรามีอยู่สองอย่างก็คือ yes กับ no เพราะว่ามันเป็น yes no question นั่นเองนะคะเรามาเปรียบเทียบนะคะ แยกให้ดูอย่างชัดเจนว่า verb to be เมื่อเราใช้เป็นประโยคบอกเล่าเราใช้อย่างไร เช่นนะคะ เมื่อประธานเป็น he นะคะ ยกตัวอย่างเช่น he is a doctor she is a nurse it is a table I am a student we are students you are teacher they are elephants อันนี้คือเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปมาดู Verb to be ในประโยคปฏิเสธบ้างนะคะ ตัวนี้จะเติม not เข้ามาอย่างเช่น he is not a doctor she is not a nurse it is not a table I am not a student we are not student you are not a teacher they are not elephants นะคะ ทีนี้มาดูเป็นประโยคคำถามบ้าง interrogative นะคะ ก็จะสลับตำแหน่งจาก is อยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหน้านะคะ Is he a doctor นะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ Is she a nurse Is it a table Am I a student Are we a students Are you a teacher Are they elephants จะเป็นประโยคคำถามนะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบทั้ง สาม ตารางเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือตารางแรกนะคะ ช่องแรกจะเป็น positive ประโยคบอกเล่า ช่องที่ สอง จะเป็น negative ประโยคปฏิเสธนะคะ และช่องที่ สาม จะเป็น interrogative นะคะ จะเป็นประโยคคำถาม ยกตัวอย่างเช่น He is a doctor. He is not a doctor. Is he a doctor? นะคะ อันนี้คือประโยคตัวอย่างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจบ้างหรือเปล่าคะสำหรับหลักการใช้ Verb to be ง่ายๆนะคะ ในรูปของ present form นะคะ ซึ่งเป็นรูปปัจจุบันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ หรือสามารถ inbox ไลน์ส่วนตัวของ teacher ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะถามให้ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็มีเรื่องที่ข้อความรู้นะคะ เรื่องราวดีๆ มาฝากพวกเราเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ see you soon แล้วพบกันใหม่นะคะ